คนที่ใส่แว่นต้องดูคลิปนี้นะครับ สมมติว่าแว่นเราอาจจะใส่แล้ว เราอาจจะไปพลาด นั่งทับหรือว่าไปกดทับมันจนขามันเบี้ยวเอียงขนาดนี้ครับ อันนี้คือกรอบแว่นยางพารานะ เนี่ยขาแว่นยางพารานะครับ เนี่ยทำให้ขาข้างนี้มันกระดกขึ้นไป เนี่ยวิธีแก้ไขของแว่นรุ่นแบบเนี้ยคือต้องมีเครื่องมือละต้องดูว่ามันเอียงที่ข้างไหนใช่ป่ะมันเอียงที่ข้างนี้เนี่ยข้างนี้มัน จริงๆมันต้องอยู่อย่างนี้แต่นี้มันกระดกขึ้นไปอย่างนี้อ่ะ เราก็ต้องไปปรับแก้ เราต้องถอด ขาแว่นออกมาเลยอันนี้ ต้องมีเครื่องมืออันนี้ต้องมีเครื่องมือแล้วต้องฝีมือแล้วอันนี้ แต่เพื่อนๆก็ใช้วิธีเนี้ยจำวิธีเนี้ยไปใช้ได้เลย เนี่ย ปรับที่แกนนี้ แกนขาแว่น ปรับให้มันเข้าสูตรอะเข้าเหลี่ยมอะ ปรับปุ๊บเข้าเลยปะ เอาให้ชัวร์ใส่น็อตเข้าไป เนี่ย คือเราต้องรู้ไงว่าเราปรับประมาณไหนอะไรเงี้ยเราต้องรู้ว่ามันเบี้ยวขนาดไหนเราต้องปรับเยอะแค่ไหนเราก็จะ เรามองด้วยตาเราก็พอจะเดาออกอะ ใส่น็อตกลับไปเหมือนเดิมครับ แล้วไขให้ตึงๆเลย เนี่ย พอเราปรับในที่ปรับทีเดียวแหละพอเรารู้ว่าเราต้องปรับแค่ไหนไง เนี่ยปรับทีเดียวมันก็จะกลับมาตรงเหมือนเดิมแล้วคราวนี้ใส่แว่นไปซ้ายขวามันก็จะซ้ายขวามันก็ตรงถ้าขาแว่นมันเอียงข้างหนึ่งใส่แล้วแว่นมันจะเอียงเอียงแบบนี้เอียงไม่ตรงสูงต่ำไม่เท่ากัน เนี่ยพอปรับกลับมาอย่างเงี้ย ก็จะกลับมาใช้ได้ปกติเหมือนเดิมเลย มีปัญหาอะไรก็ถามมาได้เลยครับตอบได้ทุกปัญหาครับ สำหรับแว่นตา